คำขอขมาลาโทษพระรัตนตรัย ให้ตั้งนะโมสามจบ แล้วกล่าวว่า Ukāsa accayo no bhante accagamā yathā bāle yathā mūḷhe yathā kusale, ye mayaṃ karamhā, evaṃ bhante mayaṃ accayo no paṭiggaṇhatha, āyatiṃ saṃvareyyāma. ข้าพระพุทธเจ้าขอวโรกาสที่ได้พลั้งพลาดด้วยกายวาจาใจ ในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เพียงไร แต่ข้าพระพุทธเจ้าเป็นคนพาลคนหลง อกุศลเข้าสิงจิต ให้กระทำความผิดต่อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงงดความผิดทั้งหลายเหล่านั้น แก่ข้าพระพุทธเจ้า จำเดิมแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้าพระพุทธเจ้าจักขอสำรวมระวัง ซึ่งกายวาจาใจ สืบต่อไปในเบื้องหน้า